สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ครับ วันนี้เราทำชุดรถเข็นประกอบ แบบพับนะครับให้ลูกค้านะครับผม เป็นปั๊มไดโวนะครับสองไอ้ปั๊มหนึ่งแรงนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ครับผม นี่เป็นแบบกลางออกนะครับ ใช้รถเข็นเข็นกลับบ้านได้นะครับผม ทำทาขาตั้งนะครับ ชุดนี้แผงโมโนสี่ร้อยวัตต์นะครับผม สามแผงนะครับ มีเบรกเกอร์นะครับผม เบรกเกอร์ ดี ซี ให้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้รถเข็นเป็นของลูกค้านะครับ อ่าเอามาเองนะครับผม ทางร้านเราประกอบให้นะครับ เป็นแผงโมโนครับผม สามแผงนะครับใหญ่ครับผมกางออกแล้วใหญ่มากนะครับ สามเมตรนะครับผม เป็นปั๊มไดโวหนึ่งแรงนะครับ สองนิ้วครับผมอ่าเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยมีด้วยนะครับผม นะครับผมแดดไม่มีนะครับออกแรงครับผม ปั๊มไดโวนี่จะแรงมากนะครับ เป็นปั๊มจุ่มผิวน้ำนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสองนิ้วนะครับ หนึ่งแรง โชว์ได้รับประกันหนึ่งปีนะครับ สูบน้ำสระน้ำห้วยหนองคลองบึงครับผมได้สบายๆนะครับ ชุดนี้แผง สายนะครับผมสายปั๊ม รวมสายเดิมประมาณสักหกสิบเมตรนะครับผม ได้ครับ นี่แดดไม่ค่อยมีนะครับฝนตก น้ำก็ถือว่าแรงมากครับ นี่ได้สัก จากปริมาณน้ำน่าจะได้สัก สิบคิวนะครับผมต่อชั่วโมงนะครับ ปั๊มตัวนี้ทำได้ถึง สิบสี่คิวนะครับผม สี่คิวต่อชั่วโมงนะครับ แต่แดดไม่ค่อยมีก็ถือว่าแรงอยู่ครับ โอเคครับผม สนใจนะครับผมโซล่าเซลล์ หรือว่าทางเราออกแบบนะครับลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ โทรมาคุยได้นะครับผม สนใจนครโซล่าเซลล์ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปด สาม สามครับผม อยู่ข้างเรือนจำเลยนะครับติดถนนใหญ่ครับผม หาง่ายครับ ฝั่งเรือนจำครับ โอเคครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ